จริงๆก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เราต้องเอามาใช้ในการทำธุรกิจเนี่ยออนไลน์เป็นหนึ่งช่องทางในการทำการตลาดค่ะ ทีนี้เนี่ยข้อมูลที่อยู่บนออนไลน์เป็นข้อมูลที่เราสามารถจัดเก็บได้ง่ายมากที่สุดโดยเฉพาะของ SME หรือว่าคนที่เป็นธุรกิจรายเล็กๆนะคะ เราไม่ได้มีเงินทุนอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นการใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางที่คุ้มค่ามากๆ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเปิดเพจ แล้วคุณรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่คนจะเข้ามาดูคอนเทนต์ พอคุณรู้แบบนี้คุณก็จะได้อย่างสมมุตินะว่า คนจะเข้ามาดูเพจคุณทุกๆ2ทุ่ม คุณก็จะได้เอาคอนเทนต์ของคุณเนี่ยลงในเพจทุก2ทุ่มเวลาอื่นคุณก็จะไม่ต้องลง เพราะว่าพอเวลาลงไปแล้วก็ไม่เกิด engagement ถูกไหมหรือว่าในเพจของคุณเนี่ยมี audience ที่อายุประมาณแบบ 30-40 อย่างเงี้ยคุณก็จะได้ทำคอนเทนต์ที่มันตรงกลุ่ม แล้วก็เวลาคุณขายของหรือว่าให้บริการอะไรเนี่ยจะได้เสิร์ฟเขาโดยเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ การที่คุณรู้ข้อมูลแบบนี้มันจะช่วยทำให้คุณประหยัดเวลา ลดต้นทุน แล้วก็ใช้ทรัพยากรคน ทรัพยากรทุกอย่างที่คุณมีเนี่ยให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นข้อมูลจำเป็นมากๆสำหรับการทำธุรกิจค่ะ